พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2022 บทอ่านจากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฟิลิปปี พี่น้องทั้งหลายจงพร้อมใจการประพฤติตามอย่างข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายเห็นว่าเราเป็นแบบฉบับอย่างไร ก็จงดำเนินตามอย่างนั้นเถิด ข้าพเจ้าเคยบอกให้ท่านรู้หลายครั้งแล้ว บัดนี้ก็ขอบอกซ้ำด้วยน้ำตาอีกว่า หลายคนประพฤติตนเป็นศัตรูกับไม้กางเขนของพระคริสตเจ้า ปลายทางของพวกเขาเหล่านี้คือความพินาศ พระเจ้าของเขาทั้งหลายคือท้อง เขาอ้างความน่าละอายมาโอ้อวด เขาสนใจสิ่งของของโลก แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ในสวรรค์ เราเฝ้าคอยพระผู้ไถ่จากแดนนี้ คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงเปลี่ยนรูปร่างต่ำต้อยของเรา ให้เหมือนพระกายรุ่งโรจน์ของพระองค์ ด้วยพระฤทธานุภาพที่ทำให้พระองค์ทรงบังคับจักรวาลทั้งหมดให้อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ได้ พี่น้องที่รัก ผู้เป็นความปรารถนา เป็นความยินดี และเป็นประดุจมงกุฎของข้าพเจ้า จงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ท่านที่รักทั้งหลาย พระวรสารบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์อีกว่า เศรษฐีผู้หนึ่งมีผู้จัดการดูแลผลประโยชน์คนหนึ่ง มีผู้มาฟ้องว่าผู้จัดการคนนี้ผลาญทรัพย์สินของนาย เศรษฐีจึงเรียกผู้จัดการมาถามว่า เรื่องที่เราได้ยินเกี่ยวกับเจ้าเป็นอย่างไร จงทำบัญชีรายงานการจัดการของเจ้า เพราะเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการอีกต่อไป ผู้จัดการจึงคิดว่า ฉันจะทำอย่างไร นายจะไล่ฉันออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะไปขุดดินก็ทำไม่ไหว จะไปขอทานก็อายเขา ฉันรู้แล้วว่าจะทำอย่างไร เพื่อว่าเมื่อฉันถูกไล่ออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะมีคนรับฉันไว้ในบ้านของเขา เขาจึงเรียกลูกหนี้ของนายเข้ามาทีละคน ถามคนแรกว่า ท่านเป็นหนี้นายข้าพเจ้าเท่าไหร่ ลูกหนี้ตอบว่า เป็นหนี้น้ำมันมะกอกเทศ100ถัง ผู้จัดการจึงบอกว่านำใบสัญญาของท่านมา นั่งลงเร็วๆ เขียนแก้เป็น50ถัง แล้วเขาถามลูกหนี้อีกคนหนึ่งว่า แล้วท่านล่ะเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เขาตอบว่า เป็นหนี้ข้าวสาลี100กระสอบ ผู้จัดการจึงบอกว่า เอาใบสัญญาของท่านมา แล้วเขียนแก้เป็น80กระสอบ นายนึกชมผู้จัดการทุจริตคนนั้นว่า เขาทำอย่างเฉลียวฉลาด ทั้งนี้ก็เพราะบุตรของโลกนี้มีความเฉลียวฉลาดในการติดต่อกับคนประเภทเดียวกัน มากกว่าบุตรของความสว่าง ข้อคิดเรื่องราวนิทานเปรียบเทียบในวันนี้ไม่ได้เป็นการส่งเสริมเรื่องความไม่ซื่อสัตย์และการกระทำแบบผิดๆแต่แท้จริงแล้วเป็นการประณามถึงความไม่ซื่อสัตย์ในทุกรูปแบบแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงแน่วแน่การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องและความสุขุมรอบคอบที่แท้จริงบุตรของความสว่างจะต้องเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในความดีงามและแก้ไขปัญหาให้ถูกทำนองครองธรรมโดยไม่ใช่เพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองความสะดวกสบายส่วนตัวแต่เพื่อสันติสุขภายในใจ และความสุขแท้นิรันดรในพระอาณาจักรของพระเจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2022